สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารู้จักตัวเลขกัน เริ่มเลยละนะ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. เออ มาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอเลขห้าหน่อยค่ะ ขอเลขห้าหน่อย ห้าไอห้า five ห้า five ห้า ห้า เลขห้า โอเค good job เย้ โอเค again หยิบมะเขือเทศห้าลูกให้แม่หน่อย หยิบมะเขือเทศห้าอัน ห้าลูกจ้ะ เย้หนึ่งอันแล้ว เอาวางไว้ตรงนี้ ใส่ตะกร้าไว้ อืม เอามะเขือเทศอันที่ ที่สองอึ๊บ อึ๊บเย้วางไว้เย้ ขอบคุณค่ะ เอามะเขือเทศอันที่สาม โอเคแม่ไม่กลับแม่ไม่กลับโอเคเอามะเขือเทศอันที่สามหน่อยครับ เอามะเขือเทศอันที่สามหน่อยครับ อึ๊บอึ๊บเอามาวางใส่ตะกร้าเลยครับเย้ เอามะเขือเทศอันที่สี่ครับ อ่า ลองใหม่ลองใหม่ช่วยกันช่วยกัน เออมาช่วยกันนะ ขอมะเขือเทศอันที่สี่หน่อยครับ ขอมะเขือเทศอันที่สี่ ไม่เป็นไรเรามาช่วยเบบี้ช้างกันดีกว่า โอ้โห โอ้ช่วยด้วย โอเค อ้าว เออเดินออกมาก็ได้นี่นะเยี่ยมมากเอามาขอมะเขือเทศลูกที่สี่หน่อยครับ ไหนกินอันไหนได้บ้างครับโอ้ยแกะไม่ออกเลยครับช่วยหน่อยแกช่วยหน่อย เออใส่ตะกร้าให้แม่หน่อยเร็ว เร็วใส่ตะกร้าให้แม่หน่อยครับงำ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  อีกหนึ่งลูก โอเคลูกที่ห้าขอลูกที่ห้าหน่อยครับ โอ้โห พอแล้วเกินแล้วอันนี้ลูกที่หกแล้วอิ่มแล้วงำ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  อ่าเดี๋ยวแม่นะให้ดูนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกโอเค งำงำโอเคเอาเมล็ดไปปลูกกันดีกว่า นะเอาเมล็ดมะเขือเทศไปปลูกหน่อยเร็วเกณฑ์ เอาที่เม็ดเอาเม็ดกัน <laughs> นอนไม่ได้เลย เอาเม็ดเม็ดมะเขือเทศไปปลูกหน่อยดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรห้าเก็บอึ๊บอืม อาเกนหยิบเลข สามให้แม่หน่อย เลขสามอยู่ไหน อาเกนหยิบเลขสามให้แม่ช้างหน่อยเร็ว เกนหยิบเลขสามให้หน่อยเลขสาม three number three number three อ่ะ ลองอีกครั้งหนึ่ง number three yeah อึ๊บอึ๊บเก่งมาก โอเคมะเขือเทศสามลูกหนึ่งโอเค โอเคมามา be careful อันหนึ่งยำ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 อ่ะลูกที่สองหยิบลูกที่สองให้แม่หน่อยครับเออยำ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 อีกหนึ่งลูกเท่านั้น โอเค อีกหนึ่งลูกอึ๊บโอ้โหทำไมมันรุนแรงอย่างนั้นน่ะลูกอ่ะอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวครบสามแล้วยำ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 มะเขือเทศสิบลูก อึ๊บอึ๊บอึ๊บอีกนิดหนึ่งเย้ไฟไฟไฟกันโอ้โหหัวกระแทกเลย bye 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 bye.